สอบใบขับขี่ Channel แนวข้อสอบใบขับขี่ หมวดที่ 10 รูปภาพจราจร จากภาพผู้ขับขี่รถคันกอต้องการขับรถตรงไปจะต้องปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่หยุดรอให้รถคันขอขับผ่านไปก่อนขอไข่ขับรถผ่านไปได้เลยคอควายหยุดรอให้รถคันคอขับผ่านไปก่อนงองูหยุดรอให้รถคันขอและคอขับผ่านไปก่อนครับ เฉลยกอไก่หยุดรอให้รถคันขอขับผ่านไปก่อน จากภาพผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรกอไก่ห้ามหยุดแต่สามารถจอดรถได้ทุกชนิดขอไข่ห้ามจอดรถทุกชนิดยกเว้นรถยนต์ขอควายห้ามหยุดห้ามจอดรถทุกชนิดงองูห้ามจอดแต่สามารถหยุดได้ชั่วขณะ เฉลยข้อควายห้ามหยุดห้ามจอดรถทุกชนิด จากภาพรถคันใดมีสิทธิ์ใช้ทางได้ก่อนกอไก่รถคันกอเนื่องจากอยู่ในทางโทขอไข่รถคันขอเนื่องจากอยู่ในทางเอกขอควายรถคันกอเนื่องจากอยู่ในทางเอกงองูรถคันขอเนื่องจากอยู่ในทางโทครับ เฉลยขอไข่รถคันขอเนื่องจากอยู่ในทางเอก ผู้ขับขี่รถคันกอต้องการจะขับรถตรงไปจะต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่หยุดรอให้รถคันคอขับผ่านไปก่อนขอไข่ขับรถไปต่อท้ายรถคันขอเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างคอควายขับรถไปจอดคู่กับรถคันขอทางด้านขวางองูขับรถไปต่อท้ายรถคันขอและเปิดไฟฉุกเฉินให้ผู้ขับรถคันคอรู้ เฉลยกอไก่หยุดรอให้รถคันคอขับผ่านไปก่อน จากภาพผู้ขับขี่รถคันนี้ต้องปฏิบัติอย่างไรกอไก่หยุดรถและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อนขอไข่ขับรถผ่านไปได้ทันทีเนื่องจากเป็นเส้นประขอควายขับรถผ่านไปได้ทันทีเนื่องจากมีป้ายให้ทางแสดงไว้ งองูให้ชะลอแล้วหยุดคล่อมเส้นประเพื่อให้มองเห็นรถที่มาจากทางด้านขวามือ เฉลยกอไก่หยุดรถและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อน จากภาพผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรกอไก่หยุดและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อนขอไข่ให้ชะลอรถแล้วหยุดคร่อมเส้นประเพื่อมองเห็นรถที่มาจากทางด้านขวามือคอควายขับรถผ่านไปได้ทันทีเนื่องจากเป็นเส้นประ งองูขับรถผ่านไปได้ทันทีเนื่องจากมีป้ายให้ทางแสดงไว้ เฉลยกอไก่หยุดและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อน จากภาพต่อไปนี้ภาพใดแสดงการจอดรถอย่างถูกต้อง เฉลยงองู ต่อไปนี้ภาพใดแสดงการหยุดรถที่ไม่ถูกต้อง เฉลยกอไก่ จากภาพรถคันใดมีสิทธิ์ขับผ่านไปได้ก่อนกอไก่ทั้งรถ A และรถ B ขอไข่คันที่มาถึงทางร่วมทางแยกก่อนขอควายรถคัน B งองูรถคัน A ครับ เฉลยคอควายรถคัน B
สอบใบขับขี่ Channel